อร่อยเลิศ อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้ก็ต้องบอกว่า 안녕 안녕하세요 เพราะว่าเราอยู่ที่ร้านเกาหลีชื่อว่า Gogilang เหมือนคุณอยู่เกาหลีเลยนะคะเพราะที่นี่ปิ้งย่างเลิศมากจอดรถที่จุฬาสามสิบหกได้เลยค่ะเรามาคุยกับเจ้าของร้านและเป็นเชฟเองด้วยและชื่นชอบอาหารเกาหลีมากเชฟทวีพัฒน์เพชรดาสดาเชฟนิวสวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับ
จัดเต็มโต๊ะขนาดนี้ฟังจากเชฟนิวว่าวันนี้เขาภูมิใจนำเสนอแต่ละเมนูใน Gogilang มีอะไรบ้าง
Gogilang เป็นร้านอาหารเกาหลีครับได้ inspiration มาจากเกาะเจจูครับบ้านที่เจจูครับก็จะมีไหกิมจิที่วางอยู่หน้าบ้านเป็น element หลักในการตกแต่งกับร้านนะครับ
คุณมาที่ Gogilang ถูกปากพี่ไทยแน่นอนฟังจากเชฟนิวจ้ะ
เมนูแรกครับก็จะเป็นเมนูเนื้อตุ๋นนะครับก็จะใช้ขาหลังของวากิวที่ออสเตรเลียครับเพิ่มรสชาติของซุปเนื้อตุ๋นให้ขึ้นไปอีกระดับหนึ่งครับโดยการใส่ไขกระดูกเข้าไปในตัวซุปเนื้อเพื่อเพิ่มรสชาติเนื้อเข้าไปครับลองทานซุปเปล่าๆก่อนครับแล้วก็ค่อยลองตักไขกระดูกเข้ามาในซุปครับเพื่อให้ได้สอง
จ้ะ ค่ะ
texture ของการทานซุปเมนูนี้ครับ
ไปเมนูที่สองสิจ๊ะ
ก็จะเป็นเมนูข้าวผัดกิมจิอะครับ มีหมูสามชั้น ทางร้านใส่กิมจิลงไป import ตัว base จากทางเกาหลีครับ ดองเองครับ แล้วก็เพิ่มรสชาติให้ถูกปากคนไทย มีสาหร่าย มีผักเพื่อเพิ่มความหวานของตัวข้าวผัดครับ
หอมมากข้าวผัดกิมจิมาแบบกระทะร้อนๆแล้วไปเจอกับข้าวผัดเจอกับสาหร่ายและไข่เมนูที่สามจ้ะ
ก็คือจะเป็นยุเกะนะครับ ทางร้านจะเลือกใช้ Australian Wagyu Tenderloin ครับ มันไม่เยอะมากแต่มีรสชาติของเนื้อที่เข้มข้น ใส่สาหร่าย แพรเกาหลี แล้วก็ตัวนาโชเพื่อตัดเลี่ยนครับ
ไปเมนูต่อค่ะ
ก็คือเมนูไก่ combo ครับ
มีทั้งหมดสามรสชาติรสชาติที่หนึ่งอะไรจ๊ะ
เป็น honey garlic ครับ โดยทางร้านใช้น้ำผึ้งจริงๆเลยครับ
ค่ะ รสชาติที่สอง
โคจูจังอะครับก็จะมีความเผ็ดนิดๆหน่อยๆแล้วก็มีความเปรี้ยว รสชาติสุดท้ายก็เป็นรส snow ครับ base มาจากตัวโยเกิร์ตครับก็จะกินเป็นเปรี้ยวๆหวานๆจับแชร์ครับ
ไปเมนูต่อจ๊ะ
วิธีการทำตัวจับแชร์ของทางเราแตกต่างจากคนอื่นครับ โดยการเอาตัวซอสจับแชร์ไปตุ๋นกับตัวผัก เพื่อเพิ่มความหวานให้กับตัวซอส เส้นมาจากทางเกาหลีครับ แล้วก็ทำรสชาติให้กลมกล่อมมากขึ้นครับ
ปิ้งย่างกันบ้างมีอะไรบ้างคะ
ก็จะมีหมูสามชั้นนะครับนำหมูไป wet age เป็นเวลา สอง วันนะครับ เพื่อทำให้หมูมีรสชาติเพิ่มขึ้นแล้วก็นุ่มขึ้นนะครับ
อืม
อันนี้เมนูซี่โครงหมักซอสครับก็จะเป็นเนื้อ Australian วากิวครับที่ Marble Score ห้า
ค่ะ
ครับ แล้วก็เอาไปหมักซอสกับสูตรพิเศษของทางร้านครับ
อืม
เมนูสันคอหมักซอสครับก็จะใช้ซอสสูตรพิเศษของทางร้านครับ ก็จะมีความนุ่มความหวาน
น้ำจิ้มยังไงจ๊ะ
จะได้ inspiration มาจากน้ำจิ้มแจ่วของประเทศไทยครับ แล้วก็มาปรับให้เป็นรสชาติเกาหลีครับ
ว้าว มีเครื่องเคียงมากกว่าแปดอย่างนะคะเติมได้ไม่อั้นเลยนะคะโดยเฉพาะทงชมีซึ่งหมายถึงกิมจิเย็นนั้นแนะนำให้ทานก่อนเป็นการเปิดต่อมรับรสก่อนที่จะทานปิ้งย่างกันค่ะอยากให้แวะมานะคะเพราะบรรทัดทองไม่เคยหลับจ้ะวันนี้เลยต้องการันตีความอร่อยที่ Gogilang บรรทัดทองเป็นอร่อยเลิศ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ Gogilang ตั้งอยู่ที่ถนนบรรทัดทอง ร้านอยู่เยื้องกับซอยจุฬาสามสิบหก และสำหรับเมนูอร่อยเลิศต้องกินกับร้าน Gogilang คือเมนูนี้เลยครับ
อร่อยเลิศกับคุณหรีดลี่เหมยจืออีติ้งย่าผิงฉังสวัสดีนะคะ